เล็มต้นไม้ดีกว่าต้นไม้สูงไป กำแพงข้างนอกแล้ว
มาเลย นี่แน่เฮ้ยอย่าโยนแรงสิใบหยกพ่อทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เธอกลัวเหรอปิ่นมุกแค่นี้เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้วนะ เฮ้ย นี่นี่เมาแล้ว
เล็มต้นไม้ดีกว่าต้นไม้สูงแล้วเนี่ย อ่า เล็มต้นไม้ดีกว่าต้นไม้สูงไป กำแพงข้างนอกแล้ว
นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย มาเลย นี่แน่เฮ้ยอย่าโยนแรงสิใบหยกพ่อทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เธอกลัวเหรอปิ่นมุกแค่นี้เองอย่าทำเป็นป๊อตไปหน่อยเลยนะ ดู นี่ดูนะปิ่นมุกนี่ใกล้พ่อพอยัง เฮ้ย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 พอได้แล้วนะ เฮ้ย นี่นี่เมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
คุณพ่อ
โอ้ย โอ้ยหลังพ่อ
คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พวกหนูสองคน มาเล่นบาสเล่นอุปกรณ์กีฬาใกล้ๆที่ที่พ่อกำลังทำงานอยู่ไม่ได้นะลูกอุปกรณ์พวกนี้นะมันคมแล้วก็อันตรายเผื่อพ่อตกลงมาจากบันไดแล้วมาทับเนี่ย อาจจะเกิดอันตรายได้และที่สำคัญพ่อทำงานอยู่บนที่สูงนะลูก ตกลงมาอาจแขนขาหักได้เพราะลูกบาสของพวกหนูที่โยนมาโดนบันไดนะลูกถ้าโดนหัวพ่อก็อาจเกิดอันตรายได้ต่อไปนี้เวลาที่พ่อที่แม่ทำงานห้ามโยนลูกบาสหรือลูกฟุตบอลมาใกล้บริเวณที่ทำงานนะลูกเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
หนูบอกน้องแล้วค่ะแต่น้องไม่ฟังอ่ะยังจะมาเล่นลูกบาสใกล้คุณพ่ออีก ฉันน่าจะฟังเธอตั้งแต่แรกคุณพ่อคะหนูขอโทษนะคะต่อไปนี้หนูจะไม่เล่นลูกบาสหรืออุปกรณ์กีฬาใกล้ๆที่คุณพ่อทำงานอีกแล้วค่ะ
ไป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 เล่นลูกบาสที่สนามหรือไม่ก็เข้าไปเล่นในบ้านนะลูกนะ
ปะพวกเราไปเล่นลูกบาสที่สนามกัน
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ